โอ้โหทุกคนได้วายโอ้โหแปดหกศูนย์โอ้โหสุดเกิน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สล็อต JMKA แจ็คแม่มคิงเอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นซีรีส์ใหม่นะ ก็ขอเรียกว่าซีรีส์ทุนร้อยแล้วกันนะ ก็ผมอยากจะเล่นทุนร้อยเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะ ตอนนี้ผมก็มาด้วย ทุนเพียงหนึ่งร้อยและเริ่ม bet ที่เก้าบาทนะทุกคนวันนี้ก็อยากจะแบบว่า ถ่ายเนี่ยนะให้ทุกคนรู้ว่าทุนร้อยก็บวกได้นะ สมัครวันนี้ฟรีสามร้อยนะ ใครสนใจเล่นค่ายเดียวกับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ ไม่ไม่ใช่ว่าทุนน้อยอย่างเดียวไม่บวกนะ ทุนร้อยก็บวกได้ โอเค จัดไปปาดหน้าทีอือได้สามบาทนะ โอเค จัดไปครับผม โอเค เดี๋ยวก็ขอพูดเรื่องกิจกรรมก่อนนะ เดี๋ยวผมกด auto ไว้นะ ตอนนี้ก็คือกิจกรรมนะ ผมก็จะวันก่อนนะผมลืมโพสต์ลงในชุมชนนะทุกคนไม่ได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แจกลืมแจกนะ ลืมโพสต์นะเดี๋ยววันนี้ผมจะแบบพยายามโพสต์ให้ทันนะ ก็น่าจะแบบเย็นๆค่ำๆนะ ก็จะมีกิจกรรมสองคลิปนะ แล้วก็ ใครที่รู้ตัวว่าถูกกิจกรรมของผมนะ ก็เข้าไป กดรับได้เลยนะ ก็คือ ติดต่อไปตามทางไลน์เลยนะ โอเค จัดไปนะ โอ้โหสวยมากเมื่อกี้ ก็ใครที่ชอบกิจกรรมดีๆแบบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะสำหรับผู้ติดตามใหม่นะ ใครที่เพิ่งเคยมาดูก็ ช่องผมมีกิจกรรมทุกวันนะ ทุกครั้งที่ลงคลิปนั่นแหละ โอเค ใครชอบก็จัดไปอู้เกือบได้โบนัสแล้ว เสียใจจังเพิ่ม bet ดีกว่า จังหวะนี้จัดไปอีกสิบ spin นะ กด auto ไปเลย อืมสวย ตอนนี้ปาดนะทีหนึ่งได้หนึ่ง โอ้โหองุ่นสองแถวปาดสองก็ตอนเอ้ยผมกำลังอินเพลงนี้อะไรที่มันบอกว่าเฮ้ยอยากใส่ Converse ไปไปอื้อหน้ามึงอะอะไรเงี้ยเฮ้ยอย่างเท่ผมนี่แบบนึกถึงสิงโตผมเลย โรมานี่ต้องจัดให้แล้วเนี่ย ปาดหนึ่งเรียบร้อยฮะ วันนี้ก็ผมเล่นตอนเที่ยงเช่นเดิมนะ ผมก็ว่าตอนเที่ยงก็แบบว่าสุดสนุกสุดๆนะ บางคนชอบกลางคืนก็เอากลางคืนก็จัดไปแล้วแต่ใครความชอบสไตล์ใครสไตล์มันเนาะโอเค ตอนนี้ก็ ทุนของผมเหลือแปดบาทแล้ว โอ้โหตายแล้วมันมันถอยอย่างนี้เกลือไม่ได้นะอือจัดไปอีกแปดหนึ่งเรียบร้อยฮะ ขอปาดทีได้ไหมอือปาดองุ่นปาดสามปาดไปนั่นแหละเรียบร้อยครับทุกคน อือหือตอนนี้ก็แปดสิบหก ยี่สิบสี่สองทีเป็นยังไงโอ้โหโลครึ่งกระดานเรียบร้อยสามสิบหกต่อให้ใจไปได้อีกแล้วโอ้โหขวานอีกครึ่งกระดานเรียบร้อยห้าสิบหกนะทุกคนโอ้โหจังหวะนี้มายาวมาก แล้วก็เป็นยังไงได้รวมเป็นเก้าสิบสองนะบวกอีกสิบสองก็เป็นเอ่อร้อยกว่านะไม่เป็นไรจะเพิ่งไปนับโอ้โหอีกครึ่งกระดานโอ้โหร้อยหกสิบแปดโอ้ยจังหวะนี้เลขยังสวยร้อยหกแปดโอ้โหองุ่นอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยมันยาวจังวะเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยาวขนาดนี้วะผมว่าโอ้โห โอ้โหสามแปดอีกแล้วเฮ้ยผมขอ free spin หนึ่งได้ไหมได้ไหมโอ้โหได้ให้แบบแอบอยู่นี่เดี๋ยวผมมองไม่ทันเมื่อกี้ตอนนี้ก็ได้ free spin แล้วนะ ไม่เป็นไร ได้ big win สองร้อยแปดโอ้โหสูตรโค้ด comeback กับ free spin อีกสี่อันนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูในเกมนะว่ามันได้เกลือไม่เกลือนะ เอาเกลือหนึ่ง เกลือสองเอ้ยไม่เกลือนี่ได้แปด แบบนี้จังหวะนี้ยังได้ ว่าสามได้ไหมไม่ได้สี่ก็ไม่ได้เลย โอ้โหเรียบร้อย ขอได้มารวมสองหนึ่งหกนะจัดไปทุกคน ต่อมาโอเค ลุยกันต่อนะ ตอนนี้ก็สามร้อยนะผมว่าปรับ bet อยู่ที่สิบห้านะทุกทีผมจะปรับอยู่ที่สามสิบนะแต่ว่ารอบนี้ผมขอปรับลงนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นทุนร้อยนะทุกคน เพราะว่าผมจะบอกอย่างนี้สูตรเวลาเราเริ่มต้นมาเนี้ยถ้าแบบทุนน้อยมาอย่างเงี้ยแบบที่ผมเล่นเนี่ยมันก็จะต้องมีแบบเวลาเรา bet มันไม่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าทุนเราเริ่มมาร้อยเนี่ยก็ต้อง bet ประมาณนี้ทุกคนเราไม่ bet สิบนะผม bet แค่นี้หรือว่าใครจะสนใจชอบแบบไหนก็แล้วแต่ทุกคนเลยจ้า โอ้โหนี่เงียบเออมุ่นนานแท้เออไม่ได้อีก นั้นไงองุ่นสวยมาก แต่หนึ่งเดียวไม่ได้อะไร ใครไม่มีแต่ผมมีแล้วว่าเจ็ดสิบห้าสวยมากเลยทุกคน จังหวะนี้ก็อืเรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บอืมโอ้ยไม่ได้วะ ไปสามสิบดีกว่ารอบนี้ ไม่ได้หนึ่ง โอ้โหครึ่งหนึ่งสุดยอดโอ้โหร้อยหกสิบทุกคนมันติดวายวายมันเชื่อมเมื่อกี้อะโอ้โหร้อยหกสิบสวยมาก ถือว่าเกลือแล้วนั้น กระดาษนี้ก็ถือว่ามันยังยัง ทรงๆนะทุกคนตอนแรกร้อนๆนะตอนนี้มันก็เย็นๆเลยนะ ใครไม่ลื่นก็ผมว่าผมมันยังไม่ลื่นโอ้โหองุ่นสวยมาก เฮ้ยมันน่าจะได้นะห้านะมันเสียใจจัง แจกันก็ไม่ได้ โลอีกสี่เรียบร้อยยี่สิบปาดไป นั่นแหละสวยมาก อีกสองก็ช่วงนี้นะ ใครที่แบบว่ายังแบบไม่ได้ทำอะไรนะ ก็เอ่ออยู่บ้านหรือว่าทำอะไรนะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเยอะนะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนก็ใครที่แบบว่าออกนอกบ้านนะ ก็ใส่ไอ้ผ้าปิดปากนะครับผมเรียกถูกไหมผ้าปิดปากเออผ้าปิดปากนั่นแหละ มันแบบหาซื้อได้ไม่เท่าไหร่หรอก ก็จะได้แบบดูแลสุขภาพเยอะๆกันนะ จะได้แบบไม่งั้นโควิดติดโอ้โหยุ่งยากนะทุกคนว่ามัน โรคมันเต็มไปหมดเลยนะ ไม่รู้ทำอะไรอยู่บ้านเล่นสล็อตกับผมดีกว่านะ นี่จัดไป อีกแล้ว combo หนึ่งยี่สิบ มันก็ มันสล็อตมีขึ้นมีลงนะ ใครที่แบบว่าขึ้นตลอดก็ยินดีด้วยนะผม ใครที่แบบว่าลงๆก็ต้องพักๆบ้างนะ เล่นทุกวันก็จัดกันไปฮะ โอ้โห combo สองแล้วสิบแล้วอุ้ยแต่ว่ากระดานไม่ค่อยสวยวะได้โล่ไหมนั่นไงได้โล่สวยมาก ลงมามงกุฎเจอกัน อืม อดเลย อดได้ free spin เลย ก็ได้มาหกสิบเรียบร้อย ตอนนี้ bet อยู่ที่สามสิบนะทุกคน ผมมาด้วยทุนหนึ่งร้อยนะ ตอนนี้เป็นคอเป็นซีรีส์ทุนร้อยนะ ผมชอบทุนร้อยนะจริงๆอ่ะ ตอนนี้ก็ปรับ bet เป็นสี่สิบห้านะ หวังว่าอะไรจะดีขึ้นนะทุกคนจากเมื่อกี้จัดไปเป็นยังไงบ้างรอบนี้ นั่นแหละเรียบร้อย ไหสี่ใบ combo สองปาดนั่ง โอ้โหองุ่นอีกแล้ว ผมว่ากระดานมันแบบเริ่มมั่วๆนะ มันแบบมันไม่ค่อยหลงไหลเลยเออ นั่นแหละอย่างน้อยก็หกสิบก็ยังโอเค มีมีแบบว่าได้นิดได้หน่อยเนี่ยผมว่าดีกว่าแบบไม่ได้อะไรเลยนะ คือแบบได้เล็กได้น้อยยังรู้ว่ากระดานมาไม่มานะไง โอ้โหจัดไป combo หนึ่งสิบห้า สวยมากจังหวะนี้ โอ้โห มันไม่ได้โล่เฉยเลย อืม เรียบร้อย โอ้แต่ว่าองุ่นมันขั้นใจกัน เสียดายจัง โอ้โห ครึ่งกระดานร้อยยี่สวยมากครับจังหวะนี้ โอ้โห สวยมาก โห ได้องุ่นไหมรอบนี้ได้องุ่นไหม องุ่นมาไหม นั่นไง สามตัวอ่านก็เอา จังหวะนี้เอาไม่เยอะ เน้นเอาตลอด ผมเน้นตลอด อือดีนะวายเชื่อมได้สี่สิบห้า ลงมาได้ขวานไหม โอ้โห ไม่ได้นะ คือคนก็อยากได้นะ ถ้ามันไม่ได้ เบ็ดสี่สิบห้านี่ก็เริ่มถือว่าเริ่มเยอะแล้วนะ ใครมาทรงนี้ชอบสูตรนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ใครที่เพิ่งติดตามใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กด everything กดทุกอย่าง โอ้โห ครึ่งกระดาน แต่ว่าได้สี่สิบห้าเสียใจจังเลย แต่ว่าดีกว่าไม่ได้นะ ฝากกดทุกอย่างนะที่มันกดได้ใน YouTube นะ โอ้โห เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ช่อง Slot Jack Man King เอด้วยนะครับผม นั่นไงไฟล์มาอีกแล้ว แต่หกสิบนะ ก็ถือว่ายังโอเค ตอนนี้คอมสองปาดหน้าไปที่สามสิบ องุ่นไม่ปาดช่วยเลยอะเฮ้ย ผมว่าผมเล่นเล่นเยอะแล้วมันก็ยังเท่าเดิมนะผมปรับ bet เพิ่มด้วยนะเพื่อแบบอะไรจะดีขึ้น โอเค ติดหนึ่งป่านนะ องุ่นได้ไหมไม่ได้องุ่นอีกเสียใจ เออเนี่ยมันชอบแบบออกค้างอะทุกคนเขาเรียกอะไรนะสูตรทะแยงมุมอะ ใช่ไหมองุ่นก็ไม่ได้ โอ้โหเกือบได้แล้วเสียใจ นั้นไงโอ้โห สามร้อยไว้ บนล่างโอ้โหทุกคนสามร้อยดีนะผมเบ็ดไปหกสิบนะ มันเลยออกมาสามร้อยนะไม่งั้นโอ้โห เหนื่อย อีก ยังไงกันครับเนี่ยโบนัสโอ้โหเกือบได้โบนัสอีกแล้ว ไม่ได้วันนี้โบนัสมาล้อตาล้อใจ อือ ยังไง เออหายนั่นแหละสี่สิบ มาอีกมีอีกไหมมาอีกเยอะๆ ตอนนี้ร้อนมาก ขอแบบหนักๆหนักๆอือไม่หนักเลยอะโบนัสก็เสียใจ โอ้โหทุกคนได้วายโอ้แปดหกศูนย์โอ้ โอ้สุดเกินมันสุดมากแล้วโอ้โหเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยตอนเนี้ย ตอนนี้ก็เป็นได้ big win เก้าร้อยยี่โอขอจบซีรีส์ทุนร้อยเท่านี้เลยทุกคนไม่เอาเยอะกว่านี้แล้วโอเคจัดไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมสำหรับวันนี้นะใครที่ เอ่อติดตามช่องผมอยู่นะก็ผมมีคำถามนะวันนี้นะก็จะผมจะถามว่าในช่องของผมนี้นะ Slot Jack Man King แปดนะเราเล่นทุนร้อยมาแล้วกี่คลิปนะใครตอบได้นะก็ส่งคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะเดี๋ยวผมก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในชุมชนนะทุกคน ช่องของผมมีคลิปทุนร้อยกี่คลิปแล้วนะโอเคจัดไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ยังไงเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม